ณัฐรัตน์กับชาคริตนะครับ คู่นี้ครับ มาดูกันครับคู่นี้ครับณัฐรัตน์ครับมุมแดง ชาคริตมุมน้ำเงิน ความสูงดูแล้วณัฐรัตน์สูงกว่านะครับ นิดหน่อยครับ โอ้เรียกว่าปาดหัวตัวเท่าเลยครับรู้สึกนะ โอ้โหเอาเอาอีกแล้วโอ้จะยกยกแรกกันอีกหรือเปล่าครับ โอ้ไม่รู้ว่าจะรีบไปกาเขาเก่าหรือเปล่าครับวันนี้ตอนเย็น เอาแล้วครับ สอแววจะน็อกกันอีกหรือครับดูแบบนี้แล้ว โอ้ยโจโกน่าจะโอ้โดน เลยครับ โอ้ไม่ไหวครับ โอ้จุกครับ มัดตัดลำตัวทีเดียวครับ
ผลการแข่งขันผู้ชนะ
จุกครับ
แดง ณัฐรัตน์ จำรัสธรรมศิลป์ จังหวัดแม่ฮ่องสอนชนะโดยเค
ณัฐรัตน์ครับ
โอ ยกที่หนึ่ง
ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับในยกที่หนึ่งครับหรือชนะน็อกเอาท์นะครับในยกแรกนะครับ